Lepas tu kita hubung gini เราต่อไปนะครับ อันนี้นกเขาเสียงใหญ่นะครับ แต่ผมเลี้ยงมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่เปลืองข้าวเปลือกนะครับ ขันเสียงดีได้รางวัลมาเยอะแล้ว คือกูเฮง ยาวอหะซัน สสจากรังเงะนกเขาจากลูกกระจกโอเคเชิญครับนะเอาประเด็นพร้อม <laughs> นี่พวกนี้เขาพูดอยู่ในประเด็นในสภาเดี๋ยวประธานนะพอมาพูดวันนี้ความจริงผมบอกไม่ต้องเครียดอะไรหรอกถ้าพูดมันพูดดีพูดต่อ แต่ว่าอยากถามประเด็นกลัวว่าผมจะบอกว่าพูดนอกประเด็นอ้าวประเด็นของกูเฮงนี่ไม่มีอะไร คือต่อจากของเวยูแฮคือเรื่องความยุติธรรม ความเป็นธรรม ที่พรรคประชาชาติได้ปกป้องมาแล้วมีอะไรบ้าง และเราจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าหากมีกรณีที่ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะนี่นักต่อสู้เชิญครับคุณเฮงครับ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semualah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Jadi ucap terima kasih sebesar hati lah. วันนี้นี่ผมกำลังเกรงผสมกับสับสน ว่าเกรงที่อยู่ใกล้ท่านหัวหน้า ตอนแรกเขาบอกว่าท่านวรวิทย์จะเป็นวิทยากร แต่สุดท้ายเพิ่งมาเปลี่ยนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งบอกว่าท่านหัวหน้าทุกคนเกรงหมดครับ คือท่านคืออดีตประธานสภา แล้วเราในเวลาประชุมนี่กับท่านประยุทธ์เราไม่กลัวนะครับ แต่เราไม่กล้าจะชี้หน้าท่านประธานสภา ชี้ประยุทธ์เรายังกล้า ในวันนี้เกิดเกรงสองด้านอีกเรื่องนึงคือเรื่องภาษาที่ใช้พูดในวันนี้ ผมขอใช้ภาษากลางๆนะครับ ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เข้าใจกันทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ถ้าใช้ภาษาจีนได้ก็ใช้ไม่ว่าอะไรสบายเนี่ยพูดได้ทุกเรื่อง
ผมเชื่อว่าวันนี้จะเลิก 4 โมงเย็นน่ะยาก ผมบอกอาจารย์แล้วนะบอกหัวหน้าครับ หัวหน้า 3 ทุ่มได้ไหมครับคืนนี้ เพราะว่าพวกเราจะได้ตบมือกันบ่อยๆ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ผมนี่ขออนุญาตพูดภาษาไทยกับพวกเรา เพราะว่าเมื่อกี้ท่านวายูแฮนำร่องแล้ว ผมก็ต้องตามน้ำวายูแฮ เพราะผมกับแกนี่แยกกันไม่ออกครับ เวลาทำปฏิทินนี่ก็ให้ทำด้วยกัน เวลาติดแม้แต่ติดโปสเตอร์ตามแยกกำลังคิดกับแกนะครับ แกลิเวอร์พูลผมไม่อยู่ แต่เราคือสายเลือดประชาชาติครับ เราคืออุมา อัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมนี่กับกรณีของท่านกมลศักดิ์นี่เป็นพื้นที่ชายเขา เราอยู่บริเวณเชิงเขา ปัญหาเราเยอะมาก เยอะสุดๆผมคนหนึ่งนี่เป็นสสจนเขาเรียกว่าผมเป็นสสงานแต่ง ผมกินงานเยอะมากครับยอมรับครับนี่ผมกินงานเยอะมากเดือนที่แล้วเนี่ย129 แห่ง เพราะว่าในเขตผมไม่ต่ำกว่า500 แห่งนะครับเดือนเมื่อวานแต่ผมโดนไป129 แห่ง ก็ไปทานไปทุกงานนะไปแสดงความยินดีความสวยงามของวัฒนธรรมก็คือว่า เวลาเราอยู่ในห้องประชุมอย่างเงี้ยครับตอนเช้าเราก็เห็นภาพแล้วว่าพอท่านอาจารย์วรวิทย์บอกว่าใครมีปัญหา ให้พวกเรายืนมาถามได้ ไม่ก็จะมีใครยืนครับ เพราะเรา ค่อนข้างจะพูดลำบากในองค์ประชุมที่ใหญ่ๆ แต่เวลาผมไปงานทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานตาดีกา งานแต่งงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะได้ฟังเรื่องราว จากชาวบ้าน ที่เขาเล่ามาจากใจของเขา แม้แต่เมื่อวานตอนเช้าผมงานไปเขาเรียกงานบุญงานกุศลนะเป็นงานสตูแวร์เขาเรียกสตูแวร์ในหมู่บ้านเนี่ย มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาผม ก็บอกว่าพี่มีเวลาหน่อยไหม อยากจะคุยกับพี่พี่ไปบ้านหนูหน่อยได้ไหมแล้วผู้หญิงหน้าตาสวยชวนไปที่บ้านนะครับ ทุกคนก็มองหน้าผมอ้าวตัวเองไปทำอะไรเขาหรือเปล่า จริงๆแล้วน้องเขาจะบอกว่าเขามีปัญหา แค่ถามนิดเดียวน้ำตาน้องเขาไหลพรั่งพรูออกมาเลยนี่คือความรู้สึกเวลาเราลงพื้นที่อ่ะไปเจอกับพี่น้องเขาเจอสภาพอย่างเงี้ยมันทำให้เราไปไม่เป็น ถามว่าทำไมผมมาอยู่กับหัวหน้าวันนี้ เพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกหัวหน้าบอกว่ามาอยู่ด้วยกันไหม ผมรู้ตอนนั้นว่าเหนื่อย เห็นภาพเลยครับ เพราะว่าเรากำลังสู้กับอะไรอยู่ เพราะการเมืองเพิ่งจะเริ่ม เรากำลังต้องเจอกับอะไรในวันข้างหน้าแล้วเจอความยากลำบากแน่นอนในเส้นทางข้างหน้าแต่ผมไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยจากหัวหน้า แต่เราจะสู้ด้วยกัน เราจะไปด้วยเพราะสิ่งที่เราขึ้นบนเวทีทุกครั้งเราพูดว่าเราคือตัวแทนของประชาชน เหมือนที่หัวหน้าบอกเรารับอามานะห์มาแล้ววันนี้เราจะทำต่อไป เขตผมมีสสลงสมัครทั้งหมด20 กว่าคนตอนเลือกตั้ง ทุกคนขึ้นบนเวทีไม่มีแม้ใครสักคนที่ไม่ด่าประยุทธ์ ทั้งโง่ ขาดวิสัยทัศน์ทำงานไม่เป็นทุกคนด่าหมด สุดท้ายไปหมด
ไปไหน
ไม่หาคนโง่เลย
เอาไปไหนไปรุ่น
ไม่หาคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์หมดเลย
ไปเป็นลูกน้องคนโง่หมดเลย
พวกเราไปไม่เป็นแล้วประชาชาติพรรคเดียวที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนจนถึงวันนี้ครับ วันนี้ปรบมือเยอะที่สุดในปีครับ
ต่อได้เลยครับต่อได้เลย
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้พื้นที่ผมคืออำเภอระแงะจะแนะเจาะร้องสุขิริน เหตุการณ์เกิดขึ้นในรอบรายรอบบ้านผมนะระยะทางไม่ถึง2 กิโล ที่ตันหยงลิโม ตันหยงลิโมนี่ถ้านับศพรวมไว้ตรงนั้นไม่ต่ำกว่า10 ศพ ไปบ้านกระทองนี่ถ้ายกครัว9 ศพ ไปที่ไอปายะห่างกันไม่ถึง 2-3 กิโลครับไอปายะนี่ ยิงมัสยิดเข้าไปเสียชีวิตไป10 ศพ แล้วก็บนเขาตาเวล่าสุดที่หัวหน้าให้ผมไปอภิปรายในสภาวันนั้นเป็นญัตติด่วน เป็นกระทู้สดกระทู้สด ก็เป็นปัญหาน้องที่ไปทำงานบนเขาตาเวที่ว่าถูกยิงเสียชีวิต เรื่องคดีจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ครอบครัวเขาบอกว่าวันนี้เขาดีใจมากที่มีคนเคียงข้างเขา เขาไม่รู้ว่าสภาพคดีหรือว่าคดีเวลาขึ้นศาลจะตัดสินยังไงเขาก็บอกเขาพอใจแล้ววันนี้เขารู้สึกว่ามีประชาชาติยืนเคียงข้างเขา ไม่ทิ้งเขาเขารู้สึกโดดเดี่ยว แต่วันนี้ความรู้สึกนั้นไม่มี ถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียอันนี้คือสิ่งที่เราไปพบด้วยตัวเองไปเจอด้วยตัวเองมันทำให้เราต้องอยู่กับประชาชน ทุกครั้งที่ผมพูดในสภาเป็นความรู้สึก ของประชาชน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับผม เราพูดแบบนั้นเขาก็มีคำถามมาที่ผมว่ากลัวไหม ไม่กลัวเหรอที่คุณพูดอย่างเงี้ย เวลาลงพื้นที่กลัวไหม บอกจริงๆผมเลยไปจากความกลัวแล้ววันนี้ เพราะอะไรฮะเพราะเราดูสายตาของพวกเราในพื้นที่เราอยู่ด้วยความยากลำบาก2 เดือนที่ผ่านเนี่ย2 เดือนเนี้ยที่ผ่านเนี่ย ถามว่าทำไมกิจกรรมเยอะมาก เพราะหลังจากโควิด ชีวิตกำลังกลับมาเหมือนเดิมทุกคนมีความดีใจภูมิใจอยากจะทำกิจกรรมทุกคนอัดอั้นมา2 ปีวันนี้แต่งครับแต่งงาน500 งานอย่างนี้สสก็ไปไม่ทันเหมือนกันครับ จะเบิกเงินกับหัวหน้าก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมาเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ก็เบิกไม่ไหวเดือนหนึ่งเนี่ย120 กว่างานแต่งงาน แม่เขตเลือกตั้งนี้แต่งงานเยอะเหลือเกินนะ แต่ว่าไม่แปลกหรอกเพราะเขตนี้จะเนะ
อะไรเงี้ยจะไอ้ร้อง
จะระแงะจอยร้องสุขิรินมันใกล้ภูเขามันหนาวมากกลางคืน เพราะนั้นคนในเขตนี้แต่งงานเยอะกว่าเขตอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาครับไม่เป็นไรมีอะไรปรึกษาได้ครับ อนุมัติเป็นพิเศษว่าไปงานแต่งงานเยอะเพราะว่าคนมันหนาว
แต่วันนี้ดีใจนะครับบอกดีใจมากที่เห็นชาวบ้านก็มีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
รู้สึกว่าชีวิตแบบเดิมกำลังกลับมาอันนี้คือดีใจนะครับคือเราอยากจะเห็นชาวบ้านมีความสุขพี่น้องเรามีความสุขนี่ความตั้งใจของพรรคประชาชาติอยู่แล้วจะบอกว่าวันนี้ปัญหาในพื้นที่ผมนี่ ผมอภิปรายในสภาเมื่อก่อนจะปิดสมัยประชุม ที่ผ่านมานี่ผมได้เวลาวันนั้นตอนแรกก็คุยกับท่านเลขา ท่านทวีบอกว่าพรรคเราได้ประมาณ60นาที เพราะว่าเราเป็นพรรคเล็กครับ ก็เลย40นาที ก็เราเป็นพรรคเล็กครับเพราะว่าเราจะไปต่อรองเวลากับพรรคใหญ่ไม่ค่อยได้ เนี่ยคือสิ่งที่กมลศักดิ์เล่าที่หัวหน้าเล่าบอกว่าถ้าเรามีสสเพิ่ม ที่เราจะได้เพิ่มที่สุดคือเวลา เวลาถึงแม้จะน้อยนิดแต่มันสามารถช่วยพวกเราได้เยอะ เวลาแค่2นาทีมันสามารถเปลี่ยน ชะตาพวกเราได้เลย แต่วันนี้เวลาที่เรามีแค่40นาทีเราต้องแบ่งกันบุคคลนี่ทุกคนก็เกรงใจกันเลยกันทุกคนมีปัญหาทุกคน ต้องแบ่งครับ วันนั้นน่ะท่านเลขาบอกว่ารอบนี้ให้กูเอง ผมก็อาฮัมดุลิลละห์ ผมได้เวลามาวันนั้น แต่สุดท้าย ทุกอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด ผมได้เวลาวันนั้นเหลือแค่8นาที เตรียมมา20นาที ก็ท่านทวีท่านเลขาธิการพรรคก็ทุกคนท่านวิปของพรรคเนี่ยช่วยไปขอเขา ว่าขอได้ไหมเพิ่มเวลาให้ผมหน่อย ผมก็ได้เพิ่มมา2นาทีเป็น10นาที แล้วผมก็ลักไก่กับท่านชวนอีกนาทีกว่าๆแต่ผมดีใจนะครับผมมีประธานสภาที่น่ารักท่านก็รู้สึกว่าเรามีอะไรในใจที่จะระบายไว้มากเรื่องกับในพื้นที่ท่านก็ปล่อยผมประมาณนาทีกว่าๆวันนั้นก็ได้คุยครับกับพวกเรา บอกว่า นอกจากคนนอกพื้นที่เรานะครับ3จังหวัดเนี่ย เรามีนายกที่ไม่ค่อยฉลาด เรามีนายกที่ทำงานไม่เป็น มีนายกที่ขาดวิสัยทัศน์ แต่ถ้าถามว่าถ้าท่านทำงานไม่ได้ท่านลาออกไหมคำตอบเดียวท่านจะบอกว่า ได้ครับไม่ออก ช่วยผมด้วย ช่วยรัฐบาลผมด้วย ต้องช่วยประเทศด้วยนี่คือคำพูดท่านจะพูดบ่อยแล้วท่านจะอยู่ทำไม ผมไม่เข้าใจท่านท่านจะอยู่ทำไมขอช่วยทุกอย่างแต่ช่วยให้ออกอย่างเดียวไม่ออก นี่คือปัญหาของประเทศที่ไปไม่ได้อยู่วันนี้ ถามว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในพื้นที่นี่นอกจากเรามีผู้นำอย่างนี้แล้วของประเทศ เรามาเจอกฎหมายเหมือนท่านกมลศักดิ์ท่านหัวหน้าเล่าให้ฟังท่านทวีขยายให้ฟังเมื่อกี้ เรามีพรกฉุกเฉินมีพรบกฎอัยการศึกมาครอบอีกทีหนึ่ง มันเป็นกฎหมายค่อนข้างผมพูดค่อนข้างจะชั่วร้ายกับคนชายขอบบ้านผม เราค่อนข้างจะถูกรังแกกับกฎหมายตัวนี้จนชาวบ้านงัวหัวไม่ขึ้น เป็นเจ้าของภาษี เป็นเจ้าของประเทศแต่เราไม่มีความอิสระเลยจะทำอะไร น้องขึ้นไปตัดไม้ขึ้นไปตัดไม้นะครับ ใส่หมวกที่ทำจากโฟมที่เอาจากเนื้อในของหมวกกันน็อกเป็นหมวกโฟมเพื่อกันฝุ่นกันเศษเลื่อย แล้วก็ถือเลื่อยไว้ น้องถูกยิงที่ด้านหน้าทะลุด้านหลัง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่า มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งจากการออกมาสัมภาษณ์ เหตุการณ์มันก็ผ่านไปแล้วที่น่าเสียใจคือน้องอีก2 คนผมมารู้ตอนหลังนะครับมารู้ตอนหลัง ว่ามีคนที่ขึ้นไปนำศพลงมาก็บอกว่าไปเจอน้องสภาพมัดเชือก ไขว้หลังอยู่ ผมพูดในศาลวันนั้นผมไม่เคยขึ้นศาลในชีวิตเลย แต่วันนั้นรู้สึกว่าผมไปไม่ได้แล้วรู้สึกไม่ไหวแล้ววันนั้น ท่านทนายบอกว่า ตัวเอง กล้าเป็นพยานไหมกับเรื่องนี้ วันที่ผมไปศาล เจ้าหน้าที่ทหารก็มานั่งฟังด้วย ผมรู้สึกว่าชาวบ้านที่มาเป็นพยานวันนั้นผมว่าเขาคงไม่กล้าจะพูดเรื่องนี้ ถ้าไม่มีคนเริ่ม เขารู้สึกกลัวที่จะพูด วันนั้นผมขอว่าผมขอเป็นคนแรก ขอเป็นพยานคนแรกในศาลวันนั้น พูดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ วันนั้นวันที่ผมเสนอ กระทู้สด ท่านหัวหน้ายังเป็นสสอยู่ ยังเป็นสสปฏิริษีก่อนที่ท่านจะสละตำแหน่งให้ท่านทวีได้มาเป็นแทน วันนั้นหัวหน้านั่งเคียงข้างหัวหน้าบอกพูดไปเลย มีอะไรบอกให้หมด แม้แต่ ศพที่เสียชีวิต ผมต้องให้น้องเขาไปถามคนอาบน้ำศพนะครับไม่มีใครกล้าให้ข้อมูล ทุกคนอยู่ด้วยความกลัวทุกคนโดนขู่หมดในหมู่บ้านทั้งตำบลโดนขู่หมดไม่ให้มีใครพูดเรื่องนี้ ไปเจอสภาพศพถูกยิงบนหัวทะลุใต้คางถูกยิงที่ไหล่ทะลุใต้จักแร้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะยิงเก่งขนาดนั้นยิงขึ้นฟ้าแล้วหล่นใส่หัวเก่งขนาดนี้ผมไม่เชื่อ ว่าคนไทยทำได้ขนาดนี้ แต่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของคดี นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซ้ำร้ายกว่านี้นอกจากเรามีผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ ขาดผู้นำที่มีความรู้ แล้วก็วันนี้เจอกฎหมาย2 ฉบับที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดวันนี้หลังจากเราฆ่าประชาชนแล้ว เราปล้นเขาอีก วันนี้มีกฎหมายปล้นขึ้นมาอีกพรบอุทยาน ล่าสุดหัวหน้าท่านเลขาพรรคบอกว่าเราต้องทำเวทีประชาคมแล้วเรื่องนี้เพราะว่าชาวบ้านถูกรังแกไม่ไหววันนี้โดนฆ่ายังไม่พอ ยังโดนปล้นอีก โจรที่มาฆ่ามาปล้นเราสามารถจับเข้าคุกได้ แต่ถ้าคนที่ทำอย่างนี้คือรัฐบาลเอง ใครจะไปสู้ และเขาเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการทำลายประชาชน เอากฎหมายมาทำร้ายประชาชนแล้วใครที่จะแก้กฎหมาย มีแต่สสนะครับ ชาวบ้านทำได้อย่างเดียวคือทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ผมยังบอกในที่ประชุมวันนั้นว่าถ้าเราไม่แก้กฎหมายวันนี้ ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ได้ฆ่ากัน ประมาณ 300 ล้านคนนี่ใช้ภาษายาวี
ชาวบ้านไม่มีที่
ผมรู้สึกดีใจผมเคยพูดครั้งแรกที่ผมขึ้นเวทีณบ้าน มะทาเนี่ยครับเวทีด้านล่างผมจำได้วันนั้นผมเคยพูดเรื่องนี้เรื่องการใช้ภาษา ถ้าเราทำไมเราไม่มีความภาคภูมิใจในภาษาของเรา วันนี้ภาษาผมดีใจนะครับผมเป็นศิษย์ปอนอคนหนึ่ง ผมเป็นศิษย์ของบาบอปอสุเม บ้านตุ้งโตดังโรงเรียนโตแดแล้วก็เป็นศิษย์ของอัลมารุมบาบอเอของปอนอสุกันศาสตร์วิทยา ผมดีใจว่าผมได้เรียนภาษายาวี ผมได้เรียนภาษารูมีผมเขียนได้อ่านได้พูดได้ ผมดีใจแต่วันนี้ อย่างเงี้ยมันไม่มีในโรงเรียนสามัญ มันไม่มีสอนในโรงเรียนสามัญทั้งที่มันเป็นภาษาที่ยิ่งใหญ่ของโลกภาษาหนึ่ง แล้วผมมาเจอข้อความว่าเราคือภาษาอันดับ7ของโลกนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้ว่าจะดูถูกภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนี่เราไปไม่ได้กว้างเราใช้เฉพาะในประเทศไทย ประเทศข้างเคียงก็ไม่ค่อยใช้ แต่เรากลับลืมความสำคัญของภาษายาวีเราไป เราทิ้งมันรู้สึกว่าถ้าลูกพูดไทยขอบคุณครับ ถ้าลูกพูดไทยดีกว่าลูกพูดทองแดง ก็พยายามให้ลูกพูดภาษาไทยเยอะๆกลัวลูกจะเพี้ยนในการพูดแต่จนลืมภาษายาวีเรา นี่คือความน่าเสียดายวันนี้ผมเชื่อว่า ภาคจาก อีสานไม่มาปลุกพวกเราหรอกให้พูดภาษายาวี ไม่มาเดี๋ยวมาสอนพวกเรามากันนาสิห้วย Tak boleh hadir dah kata dia. Lepas tu hari ni kita kena jaga bahasa kita. Wah ingat semangat ขอปนๆนะครับขอปนๆขออนุญาต Gi di Nawak Babazi kalinga ayana kita kalinga Datuk Tawi semualah tosah banyak cak kita pergi. Kita boleh dengar Tan Tawi kecek. Bena pekecek itu Babazi se. Kita เป็นความสวยงามนะkitaไม่เคยได้ฟัง วันนั้นท่านทวีบอกว่า บาบอเส Kata tolong jaga tiga beradik ni kita rasa teriak dengan itu. Tolong jagalah tiga beradik ni. Jangan wiapan. Minta dia kasih sampai bila-bila. Minta lah tolong jaga. Minta ke orang asing tu jaga. Kalau tanya buat kita, Allah, dengar kau rasa kecil hati. Tapi bukan buat kita tak ada semangat buat kita banyak. Tapi kita tak jadi dengar pasal tu. Baba tanya, tiga beradik ni dia sekolah pondok, sekolah ekacen, tadika.
Kalau ni kita dengar rasa kecut hati tak, oh. Apa kita tak ingat benda kita ni, kita dia pun tak kata kita tu. Apa kita terlupa benda tu. Ya tadi kita ni benda ni jadi kita kalih dengan dia, kita duduk dengan dia lama, kita jadi kalih dengan dia. Habis tu hari ni banyak perkara berlaku tempat tak kira duduk ke kita pun ikutlah segala-gala pun kita minta kena jaga lah. Kita puasa banyak asal sikit dah. Apa ucap terima kasih lah. Kalau ada apa tanya lagi pun tak apa dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak kepada Kuhing ya, daripada K3 Naga. Kita nolak.